การวัดการกระจายสัมพัทธ์ การวัดการกระจายสัมพัทธ์จริงๆแล้ว เป็นการวัดการกระจายของข้อมูลตั้งแต่2ชุดขึ้นไปนะ เราจะเอาไว้เปรียบเทียบว่าตกลงแล้วข้อมูลชุดไหน ดีกว่ากันนะอันไหนมีการกระจายน้อยที่สุดนะ หรืออาจจะเอาไว้เปรียบเทียบว่า พื้นที่นี้กับพื้นที่นี้อันไหนดีกว่ากันอันไหนดีที่สุดมีการกระจายน้อยสุดอย่างเงี้ย ทีนี้จริงๆแล้วมันจะมีวิธีการหาหลายวิธีเลยนะ ก็ในที่นี้จะเอามาแค่2วิธีก็แล้วกันนะก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ อันที่1วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะ หรือ coefficient of rank นะ สัมประสิทธิ์ของพิสัย นะอันนี้จะง่ายมากนะจริงๆแล้วไม่ต้องมีเครื่องคิดเลข ก็พอจะหาเองได้ง่ายนะ อีกอันหนึ่งที่ ดีที่สุดเลยนะถามว่าทำไมถึงดีที่สุดเพราะว่าจะใช้ข้อมูล ได้ครบทุกตัวนะแล้วก็ เขาเรียกว่าไง เมื่อเราใช้ข้อมูลครบทุกตัวเนี่ยมันก็จะให้ความเสถียรหรือ ความคลาดเคลื่อนน้อยลงนะจากเมื่อกี้ของเราพิสัยมันจะใช้แค่ ค่ามากสุดกับค่าน้อยสุดนะ นั้นสัมประสิทธิ์การแปรผันนั้นจะมีข้อดีก็คือใช้ข้อมูลครบทุกตัว นะ coefficient of variation นะ เราไปดูแต่ละวิธีกันว่า หายังไงเราจะเริ่มตั้งแต่วิธีที่1เลยสัมประสิทธิ์ของพิสัย นะ วิธีที่1สัมประสิทธิ์ของพิสัยสูตรก็ไม่มีอะไรมากมายก็สัมประสิทธิ์ของพิสัยเท่ากับ x max ก็คือ x ค่าที่มากๆหรือตัวแปร เลขที่มากๆพูดง่ายๆตัวแปรค่าที่มากๆลบด้วยค่าที่น้อยๆนะ x min ก็คือ x ค่าที่น้อยๆเอาค่ามากลบค่าน้อยแล้วเอามา เดี๋ยวเราจะเอามา หารกันกับ x ค่าที่มากๆบวกด้วย x ค่าที่น้อยๆนะ แค่นั้นเอง นะ มาดูที่ตัวอย่างของเรานะ จงเปรียบเทียบการกระจายของรายได้ของครอบครัวใน2พื้นที่นะ รายได้ก็หน่วยเป็นบาท ต่อเดือนแล้วกันนะตัวเลขเป็นตัวเลขสมมุตินะ มาดูกันพื้นที่ที่1เราก็ไปสุ่มมา สุ่มมา5เขตนะ 6,400 นะเฉลี่ยแล้ว 6,400 3,500 4,200 2,400 5,100 นะ เอามา 5 อันนะมาดูพื้นที่ที่ 2 พื้นที่ที่ 2 2,100 1,750 3,000กับอีก80 3,200 2,000 2,600 และ 2,300เรามาพิจารณาทีละพื้นที่นะพื้นที่ที่ 1นะรายได้ของครอบครัวที่มากที่สุดเท่าไหร่ นั่นดูตึ๊ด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  6,400งั้นเดี๋ยวเราจะเอา 6,400นะไปจัดการกับตัวที่น้อยที่สุดเอาไปลบกันกับตัวที่น้อยที่สุด นี่ 2,400นะเดี๋ยวเราจะเอา 6,400 ลบ 2,400 แล้วก็หารด้วย 6,400 บวก 2,400 นั่นเอง นะ นั่นเฉพาะของสัมประสิทธิ์พิสัยของ สัมประสิทธิ์ของพิสัยของพื้นที่ที่1นะพื้นที่ที่2ค่าที่มากที่สุด ไล่ดูเท่าไหร่ 3,200 นะน้อยที่สุดก็คือ 1,750 เดี๋ยวเราจะเอามันมาลบกันแล้วก็หารด้วยเอามันมาบวกกันได้เป็น สัมประสิทธิ์ของพิสัยพื้นที่ที่2นะไปดูกันเลย นะเห็นไหมว่า เราเอามากที่สุด ลบน้อยที่สุดของพื้นที่ที่1นะแล้วก็หารด้วยบวกกัน นะจากนั้นจะได้ 4,000 กดเครื่องคิดเลข 4,000 กดหาร กด 8,800 นะเครื่องคิดเลขก็จะตอบออกมา 0.45 นะ หากใครรู้สึกว่ามันมองแล้วมันยากมองทศนิยมแล้วไม่เข้าใจก็ คูณด้วย 100 มันก็จะได้ 45% จะแปลงก็ได้ไม่แปลงก็ได้นะไม่แปลงก็ตอบเลย 0.45 ถ้าเรามองออกนะว่า สำหรับทศนิยมแล้วอันไหนน้อยที่สุดอะไรเงี้ย ถ้ามองไม่ออกก็คูณด้วย 100 ไปให้มันได้หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ สัมประสิทธิ์ของพิสัยของรายได้ของพื้นที่ที่2ก็เอา 3,200 ลบ 1,750 นะหารด้วย 3,200 บวก 1,750 นะหารกันงั้นมันจะได้ 0.29 หรือคูณด้วย100ก็จะได้ 29% นะมาพิจารณาดูเห็นไหม พื้นที่ที่มีการกระจายน้อยสุดนั้นจะมีประสิทธิภาพดีสุดเพราะว่ารายได้นั้น ไม่ห่างกันมากนะงั้นพื้นที่ไหน นะเราจะเห็นว่า 29% ทำไม นะน้อยที่สุดหรือ 0.29 นั้นพื้นที่ที่2นั้นมีการกระจายน้อยที่สุดก็แสดงว่ามันมีประสิทธิภาพทำไม ดีที่สุดนะเพราะว่ารายได้นั้นมันไม่ห่างกันมากนะ มาดูแบบที่2สัมประสิทธิ์ของการแปรผัน นะสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของประชากร นะประชากรก็จะใช้ซิกมาหารด้วย มิว ซิกมาส่วนมิวนั่นเอง ซิกมาส่วนมิว ถ้าเป็นสัมประสิทธิ์ ของการแปรผันของตัวอย่าง ถ้าเป็นตัวอย่างเราจะใช้ s ส่วนด้วย x bar s ส่วนด้วย x bar งั้น เราจะเปรียบเทียบการกระจายของราคาสินค้า ทั้งสองชนิดนะ โดยหาสัมประสิทธิ์การแปรผันของประชากร แล้วก็มาดูราคาชนิดที่1เท่าไหร่3 6 5 7 12มาดูราคาชนิดที่2 45 52 60 39 44งั้น ว่าง่ายๆสูตรนี้เป็นของใคร ของประชากร งั้นให้เลือกระหว่างสูตรบนกับสูตรล่าง เมื่อเป็นของประชากรเราต้องใช้ ซิกมาส่วนด้วยมิว งั้นเดี๋ยวเราจะหาซิกมา ส่วนด้วยมิวของใครของมันราคาชนิดที่1ก็ซิกมา1ส่วนด้วยมิว1ราคาชนิดที่2ก็ซิกมา2ส่วนด้วยมิว2เดี๋ยวเราจะไปหากันในสไลด์ถัดไป ครูบอกแล้วว่าเราเลือกใช้สูตรนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะหา ซิกมา1มิว1ซิกมา2มิว2เสร็จแล้วคำตอบที่ได้มาหารกันนะ หารกันก็จะเป็นของชนิดที่1นะเอามันมาหารกันก็จะเป็นของชนิดที่2ซึ่งจะอยู่ในสไลด์ถัดไปนะมาดูการหาทีละตัว มิว1นะมิวค่าเฉลี่ยนะ ก็รวมทุกตัว เอา3บวก6บวก5บวก7บวก12บวกกันหารด้วยจำนวนทั้งหมดมีกี่ตัว5ตัวก็หาร5ได้ 6.6 นะประมาณเอานะประมาณ 6.6 งั้นเดี๋ยวเราจะเอา 6.6 ไปลบทุกตัว ไปลบทุกตัว เห็นไหมลบทุกตัว เสร็จแล้วก็ยกกำลังสองทุกอัน แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะ5แล้วก็ถอดรูท นะ ซึ่ง ไปคิดเอาในใจนะหรือไปทำในเศษกระดาษก็ได้นะ เนื่องจากมันเป็น PowerPoint ครูก็ขอย่อ หลังจากหารกันแล้วถอดรูทแล้วได้ 3.01 นะ ที่มันรัดอย่างนี้เพราะว่าเรามีบทเรียนก่อนหน้านี้ ที่มันละเอียดแล้วนะ งั้นคราวนี้ก็รัดเลยแล้วกันนะสังเกตดูว่ามันไม่ติดลบเลย เพราะอย่าลืมว่ามันยกกำลังสองนะระวังให้ดีนะว่ามันจะไม่ติดลบเพราะว่า มันยกกำลังสองนะอย่าลืมว่าลบคูณลบได้บวก งั้นลบกันภายใต้ยกกำลังสองยังไงก็ ไม่ติดลบนั่นเองนะมาดูราคาชนิดที่2นะทำเช่นเดิม นะหามิว2หาค่าเฉลี่ย นะของราคาชนิดที่2ก็ทำไมบวกกันทั้งหมดเลยแล้วหารอะไร หาร5เพราะมันข้อมูลนี้มีกี่ตัว5ตัวก็บวกกันหาร5ได้48นะทำเช่นเดิมนะเอา48ไปลบทุกตัวนะลบทุกตัวลบทุกตัวลบทุกตัวแล้วก็ยกกำลังสอง แล้วก็หาร5เพราะมี5ตัว แล้วก็ถอดรูทนั่นเองงั้นได้ 7.29 เดี๋ยวเราจะเอาไปหารกันนะ นี่ก็หารกันนะ เรียบร้อยนะ ดูราคาชนิดที่1หารกันแล้ว ได้ 0.46 ราคาชนิดที่2หารกันแล้วได้ 0.15 นะ ขออนุญาตไม่คูณด้วย เปอร์เซ็นต์ไม่คูณด้วยร้อยเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถือซะว่ามองออกแล้วเนาะนะดูซิว่าอันไหนน้อยที่สุด ราคาชนิดที่2นั่นแสดงว่าราคาชนิดที่2นั้นมีการกระจายน้อยที่สุดซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ ดีที่สุดเลย มาดูตัวอย่าง2นะ บริษัทแห่งหนึ่งผลิตยางรถยนต์2ชนิดนะ สุ่มมา แสดงว่าข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างนั่นเอง นะ ให้ทดสอบความคงทนนะ ดูด้วยว่าชนิดไหนคงทนดีที่สุดมีประสิทธิภาพดีสุดนะ เนื่องจากข้อนี้สบายมากเลยให้ใครมาแล้ว x bar นะค่าเฉลี่ยกับอะไรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ s นั่นเอง งั้นหน้าที่ของเราก็คือ x bar 1หาร s 1นะใช่ไหม หารกัน นะ เดี๋ยวเอาไปหารกันนะ เอา s ตั้ง s 1ตั้งหารด้วย x bar 1นะเอา s 2หารด้วย x bar 2นะเดี๋ยวเราจะมามันหารกันนั่นเองนะ แทนค่าเลย นะ s 1ตั้งนะส่วนด้วย x bar 1นะ จัดการให้เรียบร้อยกดเครื่องคิดเลขนะ งั้นได้ 0.104 ดูอันนี้นะ ก็เหมือนเดิมหารกัน นะกดเครื่องคิดเลข นะบนตั้งกดเครื่องคิดเลขหารกดข้างล่างนะ 0.097 นะดูสิ3ตำแหน่ง นะนี่ก็3ตำแหน่ง งั้นดูแล้วอันไหนน้อยที่สุด ชนิดที่2นั่นเองแสดงว่ายางชนิดที่2นั้น มีประสิทธิภาพคงทนที่สุดเลย ง่ายเลยสิอันนี้หารกันเฉยๆไม่ต้องหาแบบเมื่อกี้นี้นะ ก็ดูพิจารณาดูให้ดีว่าข้อสอบนั้นเราให้มาแบบเบ็ดเสร็จแล้วหรือยังนะหรือว่าให้ตัวเลขมาแล้วให้หา s หรือหา x bar เอง นะมาดูคะแนนมาตรฐานหรือเราเรียกสั้นๆว่าค่า z นั่นเองนะค่า z บอกว่าเอา xi ลบ x bar ส่วน s ส่วน s นะ z นั้นจำไว้ให้ดีๆหากคะแนนมาตรฐานค่า z นั้นมีค่ามาก ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมีคะแนนเยอะๆมีคะแนนมาตรฐานเยอะๆถือว่าดีหรือมีค่าเฉลี่ยเยอะๆนั่นเอง นะงั้น z มากๆเมื่อไหร่นะยอดอันนั้นจะดีที่สุดเลย โอเคมาดูที่ตัวอย่างของเรา เราบอกว่ายอดขายของพนักงานทั้งหมดนะ ขายสินค้าของพนักงานทั้งหมดในเดือนธันวาเป็นแบบนี้นี่ นะเสร็จเบ็ดเสร็จหาค่าเฉลี่ยให้เรียบร้อยค่าเฉลี่ย เลขคณิตของวิทยุเทปเป็น75เครื่อง ตู้เย็น70ตู้เย็น70เครื่องโทรทัศน์85เครื่อง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของวิทยุเทป16ตู้เย็น15โทรทัศน์20เนี่ยธเนศเนี่ยเป็นพนักงานขายนะเลยเขาขายวิทยุเทป ตู้เย็นโทรทัศน์นะเรียงตามนี้เลยนะ80เครื่อง70เครื่อง90เครื่องตามลำดับนะให้หาว่าเนี่ยภายในเดือนธันวาเนี่ย เขาน่าจะขายสินค้าใดได้ดีที่สุดนะเทียบกับของคนอื่นแล้วนะ ไปดูกันนะธเนศขายได้80 70 90นะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอา80ไปแทน นี่ ลบด้วย x bar x bar ของใครเนี่ย ของ วิทยุเทปนะงั้น x bar ของวิทยุเทปเท่าไหร่75แล้วหารด้วย s ของวิทยุเทป16เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ทีละตัวเนี่ยไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม80ลบ75ส่วนด้วย16นี่ของใคร ค่ามาตรฐานของ วิทยุเทปเนี่ย ซึ่งหามาแล้วได้ 0.31 มาดูที่ z ของตู้เย็น ค่ามาตรฐานของตู้เย็น70ลบ70หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน15ทำได้0 มาดูคะแนนมาตรฐานหรือค่ามาตรฐานของทีวี 90 ลบ 85 ส่วนด้วย 20 นั้นได้ 0.25 ใครที่มากที่สุดก็คือดีที่สุดเลย ขายได้เยอะที่สุดดีที่สุด ประจำเดือนธันวา ใครเอ่ย สรุปแล้วธเนศขาย วิทยุเทปได้ดีที่สุดนั่นเอง จบแล้วนะหวังว่าคงไม่ยากจนเกินไปนะเจอกันที่สไลด์ต่อไปบทเรียนถัดไปนะครับ นั่นแหละ Escape แล้ว